สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโคนี่บินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากตู้กาชาธาตุแสงยอดนิยมมีหลายคนเปิดได้นะครับ ก็เป็นคนที่อาจจะเล่นกันใหม่ๆนะ หรือเป็นคนที่ไม่เคยมีตัวบินมาก่อนนะครับ อันนี้สอบถามกันเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะ ว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานยังไงใช้งานดีหรือเปล่านะครับโคนี่บินนะครับเป็น Ranger ในตำแหน่งตัวบินในเกม Line Rangers เนี่ยตัวบินหน้าที่หลักๆนะ อันนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวนะ ว่าไม่ต้องสนใจ skill มากนักนะครับ ตัวบินเนี่ยเน้นบินไปตีป้อมนะครับ อาจจะตีให้แตกไปเลยนะครับ หรือว่าตีแล้วแบบว่ากดดันให้ bot เนี่ยมันใช้ item อาจจะมีการพัดออกมานะครับ หรือว่ารีบใช้อมตะอะไรประมาณนี้นะครับหน้าที่มันคือตัวบินคือบินไปตีป้อมนะ ตัวบินเนี่ยจะตายได้นะครับ มี 2 สาเหตุเท่านั้นเลยนะ คือเจอตัวกันบินยิงนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงธรรมดาหรือว่า damage skill นะครับ กับ buff สะท้อน damage ถ้าตัวบินเนี่ยยิง damage skill นะครับ ลงไปโดน buff สะท้อนเนี่ยเขาตายได้เลยนะฉะนั้นเนี่ยมีแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับ คือหลายคนสงสัยไงบางทีไม่มีตัวกันบินเนี่ยเฮ้ยตัวบินตายได้ไงเจอ buff สะท้อน damage นะครับหรือว่าอาจจะมีแบบการก๊อปปี้ตัวกันบินเข้ามาแบบงงๆอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ โอเคโคนี่บินนะครับ ออกมาเมื่อ รอบกรกฎาคมปี 63อ่ะก็เกือบจะ 1 ปีแล้วนะ คือตัวบินเนี่ยจะใช้งานได้ดีในลีกเริ่มต้นลีกเริ่มต้นเนี่ยก็เอาไว้ ตีทีมที่ไม่มีตัวกันบินครับ หรือว่าตัวกันบินยังไม่โหดมากนักนะครับ ถ้าอยู่ในลีกที่สูงขึ้นเนี่ยเอาจริงใช้งานยากแล้วนะ เพราะว่าตัวกันบินโหดๆเวล140เนี่ยอย่างเช่นซารี่หิมะนะครับตัวมูนไอซ์ซ็อกกี้นะครับแล้วก็ซารี่หมักลุกเนี่ยคือพวกนี้เนี่ยมันสอยตัวบินได้แบบง่ายได้เลยทีเดียวนะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ลีกสูง จริงๆมันก็พอจะมีทีมที่ไข้คัดได้อยู่นะบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้ตัวกันบินนะครับก็อาจจะใช้ตัวบินเนี่ยไปตีก็ได้นะครับตัวบินเนี่ยหลักๆใช้ตีป้อมใน PVP นะครับ stage วิ่งตีเสาได้นะครับ Guild War นะครับตีได้นะครับ stage พิเศษตีเสาได้นะครับ stage ปกตินะครับตีป้อมไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยหลักๆก็ใช้ตามนี้นะครับ PVP stage วิ่งนะครับ Guild War นะครับแล้วก็เสา stage พิเศษนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวจะมา ตีเล่นจริงเลยอ่ะไม่ต้องมีการทดสอบอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจอตัวกันบิน 3 ตัวนี้เนี่ยหนีก่อนเวล140ก็หนีนะครับซารี่หิมะมูนไอซ์ซ็อกกี้แล้วก็ซารี่หมักลุกนะครับอ่ะมาดู status กันนิดนึงนะครับ โคนี่บินนะครับเป็นสายว่องไวธาตุแสงครับพลังโจมตีกายเดิมนะครับก็500,000กว่าถือว่าเยอะนะก็จะตีป้อมได้ดีนะครับ max นี่1.1 ล้านแต่ก็ไม่แนะนำนะตัวบินเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ปั้น max นะครับยกเว้นว่าแบบเป็นสายเติมเทพๆอันนี้ก็ ค่อยว่ากันไปนะครับ พลังชีวิตนะครับเวล140 3.3 ล้านเยอะก็จริงแต่บอกเลยครับว่าต่อให้ใส่พลังชีวิตเยอะขนาดไหนเนี่ยเจอนะครับถ้าเป็นตัวกันบินโหดๆเนี่ยยิง cri นะครับดอก 2 ดอกบินได้นะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเน้นเลยครับพลังชีวิตถ้าเราไม่ได้มีเกียร์ดีๆนะอ่ะตัวนี้ max ครับก็6ล้าน3ก็ถือว่าสูงนะแต่ก็อย่างที่บอกมันก็แป๊บเดียวแตกนะครับ บินไปที่จุด205ถือว่าบินห่างป้อมดีนะครับเคลื่อนที่ก็53มาตรฐานนะเพราะว่าความเร็วในการโจมตีกับความเร็วในการเคลื่อนที่ส่วนใหญ่จะไม่ได้เยอะนะครับสำหรับตัวบินไม่งั้นมันจะโหดเกินไปอนาคตนี่ไม่แน่นะเพราะว่าตัวบินเนี่ยเหมือนจะมีการเพิ่มระดับความเก่งมากขึ้นใช่ไหมตัวบินอาจจะมีตัวที่แบบเคลื่อนที่ไวๆนะครับความเร็วในการโจมตีสูงๆอันนี้ก็เป็นไปได้นะ cooldown Ranger ของตัวบินก็จะเยอะนะครับ17วินะครับในร่าง hyper และธาตุก็ถือว่าใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ดู skill กันนิดนึงครับ damage นะครับ stun นะครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff กว้าง300จุด cooldown skill 12วิคือส่วนใหญ่คนจะเน้นไปดูกันที่ skill นะตัวบินผมอย่างที่บอกนะครับว่าอยากให้บินไปตีป้อมมากกว่านะ skill 2เป็นการ buff นะครับ หลบ skill หลบหลีกเคลื่อนที่ไวนะครับ buff เฉพาะ unit บินด้วยกันเท่านั้นนะกว้าง100จุดเท่านั้นนะครับ cooldown skill 9วินะครับความสามารถ hyper last attack นะครับตัวบินตายปุ๊บเนี่ยก็สุ่มติดมา1 skill เดี๋ยวไปตี PVP ดีกว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ จัด mini battle นะครับ โอเคมาเล่นกัน7รอบติดนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะหาทีมที่ไม่มีตัวกันบินหรือว่าตัวกันบินเนี่ยไม่ได้โหดมากนักนะครับ เจอตัวนี้เวล140อันนี้ก็ต้องลุ้นนะถ้าเขามีเกียร์ที่ดีเนี่ยเราก็แตกได้อยู่แต่ถ้าเกิดตัวกันบินเนี่ยอย่างนี้ถือว่าเป็นตัวกันบินที่พอจะสู้กันได้เราก็ดูตัวรอบข้างเขา ว่าทีมเราเนี่ยสู้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะเล่นแบบนี้แล้วกัน โดยใช้ทีม A เป็นหลักอย่างเดียวนะโดยจะใช้คิริวโดนันโจนะครับเจสสิก้าแสงนะครับบอสตัวเคแล้วก็ตัวบิน มาลองดูกันนะครับID 6ผมก็เล่นแบบนี้แหละ คือเล่นง่ายๆเลยนะคัดทีมตีครับแต่ผมID 6เนี่ยผมจะตีทีมที่ไม่มีตัวกันบินเลยนะแต่เดี๋ยวอันนี้ดูครับ เพราะว่า ทีมพื้นนะครับของ ID 3เนี่ย ใช้4ตัวนี้เนี่ยอาจถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ตัวกันบินหายนะครับนี่เห็นไหมอย่างที่บอกว่าตัวบินหน้าที่คือบินไปตีป้อมนะครับ ต้องกดดันนะครับ ตีป้อมเขา ให้ได้นะครับให้บอทเนี่ยมันมีการ ใช้ item ออกมาไวที่สุดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เห็นไหม นี่มาตีเราแตกอยู่ <laughs> แต่ว่าตีแตกปุ๊บก็ last attack นะตัวการบินก็ตายไปนะครับอันนี้เป็นข้อดีของตัวโคนี่บินนะแต่อย่างที่บอกปั้น max ไปเนี่ยมันก็ เจอตัวการบินโหดๆเนี่ยก็ไม่รอดนะ อันนี้เขาพัดก่อนเราก็ได้เปรียบเลยนะครับ นี่ step ก็ง่ายๆเลยนะครับพัดแช่ลูกไฟขีปนาวุธเป็น combo หลักเลยนะ สำหรับทีมทั่วๆไปนะครับ นี่เล่นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เป็น step ที่ทีมโหดก็ Ranger อาจจะแตกได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นจังหวะที่รับ damage ไปเยอะเนี่ย Ranger ตายได้หมดเลยนะครับเพราะว่าทั้งพายุนะครับน้ำแข็งครับลูกไฟขีปนาวุธพวกนี้มี damage หมดเลยนะสามารถทำ Ranger ตายได้เลยนะครับ ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ยพายุทีเดียวป้อมแตกได้เคยเจอกันไหม มันเป็น bug พายุป้อมนะครับ คือพัดจังหวะดีๆหน่อยเนี่ยป้อมบึ้มทันทีนะเดี๋ยวนี้โชคดีนะที่ไม่มีแล้วนะครับอาการใส่เกียร์นิดนึงลืมนะครับ อาการใส่เกียร์เนี่ยเกียร์ฟรีนะครับก็ สำหรับเกียร์อาวุธเกียร์ฟรีนะครับก็แนะนำอยู่3ชิ้นนะครับชิ้นแรกเป็นปืน Planet Sniper เอาแค่ค่าโจมตีกายนะครับเพราะว่าตัวบินนะครับตัวเกมจำกัดค่าไว้ไม่สามารถที่จะ cri ป้อมได้โดยปกติเนี่ย Ranger ภาคพื้นเนี่ย cri ใส่ป้อมรุนแรงมากขึ้นได้แต่ตัวบินทำไม่ได้นะอันนี้เป็นข้อจำกัดนะอนาคตค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าตัวเกมบางทีก็แปลกๆครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ธนูเนี่ยมันก็จะมีความเร็วในการโจมตีแล้วก็พลังโจมตีกายก็สามารถทำให้ตีป้อมนะครับได้หนักขึ้นแต่การออก skill ของมันเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงทำให้ตัวบินเนี่ยอาจจะออก skill เยอะไปหน่อยส่วนความเร็วในการโจมตีเนี่ยผมทดสอบแล้วรู้สึกว่ามีผลนะค่าความเร็วในการโจมตีนะครับถ้าใส่ตัวบินเนี่ยมันจะมีอาการหยุดตีตัวภาคพื้นบ่อยอยู่เหมือนกันนะอันนี้ผมก็ใส่นะคาถาเทพโบราณหาได้ใน guild raid นะครับแต่มันมีข้อจำกัดแล้วนะอาจจะดูหายากนะครับเดี๋ยวผมทำคลิป guild raid นะครับเป็นข้อมูลทั้งหมดนะเดี๋ยวค่อยไปคุยกันในนั้นแล้วกันนะอันนี้สามารถหากันได้แล้วนะ อยู่ที่ว่าเราจะล็อกเลเวลหรือเปล่าถ้าล็อกเลเวลก็ได้ชิ้นนี้นะครับถ้าไม่ล็อกเลเวลเนี่ยก็หลุดไปได้กระบองเลยนะครับ อ่ะก็แนะนำ3ชิ้นนะครับช่องกลางแนะนำเป็นชิ้นนี้เลยสำหรับเกียร์ฟรีพื้นฐานเลยนะคือ เกียร์ดีๆเนี่ยแนะนำว่าให้ไปใส่กับตัวดีๆตัวบินนะใส่แบบนี้ไปเลยนะครับใส่รองเท้าเพราะว่าต้องการเคลื่อนที่ไวแล้วก็ลดแร่นะครับนาฬิกานะครับต้องการเคลื่อนที่ไวนะครับแล้วก็หลบหลีก ตัวบินเนี่ยเน้นหลบหลีกนะครับเอาให้ได้สัก100เนี่ยแจ่มมากครับ นี้ว่องไวมันมีหลบหลีกเดิมอยู่แล้วนะก็74มันก็จะได้หลบการตีธรรมดานะครับ หลบแบบการตีธรรมดาแบบติดครินะครับให้ได้ดีสักนิดนึง อันนี้เจอตัวนี้หนีครับ หนีครับยังไงก็ต้องหนีนะยกเว้นซะว่าตัวภาคพื้นเขาเนี่ย ไม่โหดเลยตัวภาคพื้นเราแบบโหดกว่าเขาเยอะนะครับนี่เห็นไหมพวกนี้เยอะนะครับ ยากนะ คืออันนี้ ID 3ของผมเนี่ยอยู่ลีกเพชรต้นสัปดาห์ถือว่าโหดทีมนี้ไม่มีตัวกันบินเลยนะ ไม่มี buff สะท้อน damage ด้วยนะครับดูดีๆก่อน โอเคมาดูกันครับ คือ มีหลายทีมนะครับที่แบบว่าตัวภาคพื้นโหดมากแล้วก็ไม่ใช้ตัวกันบินเลยนะครับคือเขาเหมือนประมาณว่าวัดใจเลยว่าถ้าตีตัวภาคพื้นเขาไม่แตกเนี่ย ตีไม่ตายนะครับก็วัดใจกันไปเลยนะครับ ว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับซึ่งบางทีเนี่ยสมมุติว่าเราไปเน้นหนักที่ตัวบินมากไปนะครับหรือว่าตัวภาคพื้นไม่โหดจริงๆเนี่ยข้างล่างสู้ไม่ได้ก็แป๊บเดียวแตกนะข้างล่างก็จะยันไม่อยู่นะครับ แต่ถ้าข้างล่างยันอยู่นะครับ นี่ ฝั่งตรงข้ามนะครับมีความสามารถเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยจากฮิมาวรินะครับแต่ผมใช้ Ranger 5 ตัวนะคือการใช้ Ranger 5 ตัวเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่า แร่มันก็จะพอมีปล่อยตัวนะครับคือถ้าเกิดเราปล่อย10ตัวเนี่ยไม่ไหวละ แร่ไม่พอนะครับจำเป็นจะต้องฆ่า Ranger นี่เห็นไหม นี่คือการเทคนิคการใช้งานเอาภาคพื้นเขายันไม่อยู่ละ เห็นว่าเจสสิก้า max เก่งนะ เดี๋ยวมีการรีวิวเจสสิก้าครับทั้ง เวล140นะครับแล้วก็ max ครับเดี๋ยวเป็นการทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เลยครับหลักการใช้ตัวบินคือยังไงต้องภาคพื้นมาก่อนนะภาคพื้นสำคัญที่สุดนะครับ ภาคพื้น มาครบแล้วเนี่ย ก็ใช้ตัวบินนะครับ เป็นการเกลียน <laughs> ไออันนี้มันไม่ผิดนะเราไม่ได้โกงนะครับมันเป็นสิ่งที่ตัวเกมเนี่ยเขาออกแบบมา ตอนนี้แบบตัวบินออกมาใหม่ๆนี่ดราม่าเยอะนะเพราะว่าคนที่แบบไม่มีตัวกันบินนะครับก็ร้องไห้โยเยนะครับปัจจุบันเนี่ยไอดีหลักผมเนี่ยร้องไห้โยเยนะแต่ผมก็ไม่ซีเรียสนะคือมันก็เป็นเกมครับไม่มีก็ไม่มีไม่มีก็รอเปิดหาเปิดหาไม่ได้ก็เปิดต่อไปนะ ไอดีหลักของผมก็ตามนั้นนะครับเนี่ยตัวบินเยอะนะเพราะว่าไอดีนี้เนี่ย เรียกได้ว่าอยู่ลีกสูง เกินไปนะครับในต้นสัปดาห์นะ ต้องคัดให้ได้ครับ เนี่ยคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็จะเจอ มูนธนูนะครับแม็กเพราะว่าหากันได้ ฟรีนะครับ โอ้อันนี้บินเข้ามาอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะเจอกับทีมนี้ให้ดู มาลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยทีม2เพื่อที่จะเอาตัว กันบินออกมานะเพราะว่าฝั่งเขามีตัวบินนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อย จินจังอีกตัวหนึ่งนะ เพราะว่าจินจังมี buff crit นะครับ ฝั่งเขามีตัวบินนะครับผมจะไม่รีบกด อมตะนะครับเพราะว่า เอาไว้ซ่อมป้อมในยามจำเป็นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับตัวกันบินนะครับเขามีเวล140นะครับ นี่เห็นไหม นี่ดูนะครับว่าซัลลี่นะครับ ซัลลี่หิมะกันบินของผมเนี่ย เวล140เท่านั้นนะครับยิงตัวบิน max ได้แต่ว่ามันวัดกันที่เกียร์นะว่าเขาแบบใส่เกียร์ยังไงนะครับ อันนี้ผมเพิ่มมาเป็น7ตัวนะครับ ตัวบิน <laughs> เราบินไม่เข้าแล้วบินไม่เข้าแล้วนะ นี่แต่ก็กดดันเขาได้ กดดันเขาได้ก็ step เดิมครับแช่ลูกไฟขีปนาวุธครับไปอย่างเพื่อที่จะทำลาย กลุ่มเขานะครับเนี่ยมาควันขึ้นกันเลยทีเดียว นี่จากนั้นก็ เรียบร้อยครับ อันนี้เป็น step การเล่นนะ ก็สำคัญสุดมันก็คือตัวพื้นแหละ ตัวบินเนี่ยเป็นแค่ทางเสริม เป็นทางเสริมที่จะ เอาไว้แบบช่วยชนะนะครับเผื่อแบบข้างล่างเนี่ยยื้อกันแบบสุดตัวแล้วอะแล้วเขาไม่มีตัวกันบินอะ ก็ใช้ตัวบินนะครับบินไปตีป้อมอย่างเนี้ยทีมเนี้ย ไม่มีตัวกันบินแต่มีตัว buff สะท้อน damage อันนี้มีคน ถามมาล่าสุดผมไม่รู้ว่าเขาทดสอบหรือยังนะผมก็ไม่ค่อยได้ทดสอบนะคิริวเนี่ยมี buff สะท้อน damage นะครับในเกมไม่เขียนนะแต่ข้อมูลเชิงลึกมีนะครับตัวนี้มี buff สะท้อน damage มาลองดูนะครับโอเคทีมนี้มีตัวบินเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวปล่อยทีม2ออกมา ช่วยนิดนึงนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามมีเจสสิก้า แม็กซ์นะครับแต่ฝั่งเขาไม่มีตัวกันบินนะ ไม่มีตัวกันบินก็ โอกาสชนะเราก็จะสูงขึ้นนะครับ คือตัวบินเนี่ยถามว่า มันยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมมันก็ใช้งานได้ดีอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าเกิดภาคพื้นเราโหดมากนะครับหรือว่าเรามีตัวที่แบบยิงลึกๆเนี่ยไปเก็บกวาดตัวกันบินเนี่ย ตัวบินเราก็จะใช้ประโยชน์ได้นะ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ของผมเนี่ยก็แพ้อยู่บ่อยๆ เพราะว่า ตัว กันบินของเราเนี่ยมันแบบว่า ตายหมดนะครับ อันนี้ภาคพื้นผมสู้ไหวไหมเนี่ยแต่ว่าตัวบินบินไปตีป้อมแล้วนะ โอเคเอามาพื้นนะครับ ไหวไหม นี่กดดันเขาได้จริงๆข้างล่างเขาได้เปรียบแล้วนะแต่พอมีตัวบินบินไปตีป้อมปุ๊บเนี่ยนี่ครับเจอ แรงกดดันเลยนะครับ ทำให้เราเนี่ยอ้าวผิดกดผิดตัวเอาไม่เป็นไรนะครับ เอาจริงจังมาบัฟทางคลินะครับให้ตัวกันบินเนี่ยยิงได้หนักขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูนะครับจังหวะนี้เรายืนได้แน่ๆนะตัวบินนะครับก็จะตีป้อมสบายๆนะครับ ตัวบินตัวนี้เนี่ยมันมีการล้าง buff ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย buff สะท้อน damage เนี่ยมีโอกาสที่จะไม่โดนมันนะมันมีโอกาสที่จะตีล้างได้นะครับอันนี้เคยมีคลิปทดสอบแล้วนะ ตัวโคนี่บินเนี่ยมีโอกาสที่จะ ล้างนะครับ buff สะท้อน damage ได้อยู่นะ อันนี้ครับตีทีมสุดท้ายแล้วกันเพราะว่า วันอังคารนะครับถือว่าต้นสัปดาห์นะ ลีกเพชรก็จะ แกร่งนิดนึงนะครับนี่ตัวบินก็จะเริ่มตัวกันบินนะครับก็จะเริ่มเจอเยอะนะอันนี้ก็ไม่ได้ครับ ถ้าโบกันบิน max เนี่ยก็ เสี่ยงนะครับโอ้โหนี่ตัว max หมดเลยนะ โอ้โหนี่ครับ ผมรีวิวไปแล้วนะเวล140ก็ใช้ดีเลยนะครับซารี่มักรุกนะครับยิ่ง max นี่บอกเลยนะครับว่ายิ่งโหดเลยทีเดียว อ่ะจะมีทีมตีไหมID ล่องผมมี ID ไหนที่ไม่ได้ใช้ตัวกันบินบ้าง มี ID 7 ID เดียว ไปตี ID 7ดีไหม ID 7ไม่มีตัวกันบินนะครับ อ่ะตี PVP ดีกว่า รอบสุดท้ายเอามาหาให้ได้ หาให้ได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างที่บอกนะไม่มูลธนู max ครับก็ มูลผีจีน max ครับก็ไอโบ max วนกันอยู่อย่างเงี้ย เพราะบางคนเนี่ยเขาก็ กลัวนะครับกลัวตัวบินนะครับมาจัดการนะครับ หายากนะทีมที่แบบว่าไม่ค่อยใช้ตัวกันบินนะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยคือเกมตั้งรับเนี่ยอาจจะไม่ใช้ตัวบินเลยก็ได้แต่ตัวกันบินเนี่ยมันต้องเผื่อไว้ก่อนนะเผื่อคนที่แบบว่าใช้ช่องทางเนี้ยไปตีเขานะอ่ะเดี๋ยวลองตีกับทีมนี้แล้วกัน อ่ะมาดูกันนะครับ เพราะว่า ไอ้เจ้าโบ้เนี่ยโบ้กันบินเนี่ยมันจะแบบว่าเน้นทาง damage skill ซึ่งมันอาจจะใช้เวลาการตีเยอะอยู่เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวลองดูดีกว่านะเดี๋ยวถ้าไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวผมเอาทีม B นะครับมา ช่วยนะครับอ่ะตีกันทีมสุดท้ายนะครับ โอเคยิงพลาดไปแล้ว1ดอก เอาแตกไปแล้วครับ แตกไปก็ last attack นะครับ แล้วมันก็ last ไปใส่ตัวไหนก็ไม่รู้นะ คือ last ใส่ใครก็ได้นะครับ บินข้ามไหมไม่ข้ามครับไม่ไหวครับ คือศัตรูตัวเขา max เยอะเหลือเกินนะ ผมเอาทีม B มาช่วยหน่อยแล้วกัน ทีม B มาช่วยแล้วนะครับ ให้มันจัดการครับ โอเคโบมาแล้วโบแตกหมดแล้วอ่ะโบแตกแล้ว อันนี้กดดันได้ครับ โอเคมาเราไม่พัดกลับนะครับรอบนี้ เราจะใช้จังหวะนี้ให้ดูกันเนี่ยเดี๋ยวจังหวะแบบนี้เนี่ย โบกันบินเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยยิงโดนแล้วนะ มันเหมือนเป็นจังหวะบั๊กยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูนะครับว่าตัวบินมันจะเริ่ม บินข้ามอ่ะมันตายหมดแล้วอะ ฮึบฮึบอ่ะตีป้อมแล้ว ยิงเข้าไป นี่ตัวโบกันบินเนี่ยผมไม่เคยแนะนำเลยนะให้ปั้น max ครับความคุ้มค่านี่ไม่มีเลยนะอย่างน้อยๆเนี่ยปั้น max มูลผีจีนดีกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปมองแค่พลังชีวิตนะบางคนนี่มองว่าเฮ้ยตัวโบกันบินนะครับมันมีพลังชีวิตสูงมากน่าจะยืนได้นานครับแต่บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเจอชนะทางธาตุเนี่ยเจอตัวภาคพื้นกวาดนิดเดียวเนี่ยก็เกลี้ยงนะเมื่อกี้นี้ก็เกลี้ยงนะคาดว่าจะโดนทั้งคิริวนะครับเจอโดรอนโจนะครับแล้วก็เจสสิก้าด้วยถือว่าเป็นธาตุกลางนะครับโอเควันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวโคนี่บิน หลักการใช้งานก็ตามที่เห็นเลยนะครับว่าใช้บินไปตีป้อมอาจจะตีให้แตกนะครับหรือว่าตีเพื่อกดดันนะครับให้บอทเนี่ยมาใช้ไอเทมออกมาเราก็จะ ใช้ความได้เปรียบตรงนี้เอาชนะศัตรูได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็นหลักการใช้งานง่ายๆนะใส่เกียร์ธรรมดาไปเลยนะครับใช้แค่เวล140ธรรมดาก็ได้ เพราะว่าเราเน้น ตีป้อมอย่างเดียวนะก็ไม่ต้องรีบสลับร่างก็ได้นะครับเอามาใช้งานกันประมาณนี้คัดทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะหรือว่ามีตัวกันบินที่ไม่โหดแล้วก็ต้องดูตัวภาคพื้นเขาด้วยนะว่าสู้ได้หรือเปล่านะครับกายเปิดได้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ก็เอามาใช้งานได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่ในลีกที่ไม่ได้สูงมากนักเนี่ยก็มีทีมให้ตีเยอะครับที่เขาไม่มีตัวกันบินนะ ก็ไปหล่อยป้อมนั่นเองนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ